We are God's building, we are God's field,
เราเป็นไร่นาของพระเจ้าและเป็นตึกของ พระองค์
but we are also God's fellow workers.
แล้วเราก็ยังเป็นผู้ร่วมทำการหรือทำงานด้วยกันกับพระเจ้า
God has been working.
พระเจ้าเนี่ยทำงานมาตลอด
God is always working,
และพระเจ้าก็จะทำงานแบบนี้ต่อไป
right? In reconciling the world to Himself.
ในการนำผู้คนในโลกนี้กลับมาคืนดีกับพระองค์
And He's calling us
และพระองค์ก็เรียก เรา
to be fellow workers with Him.
ให้มาเป็นเพื่อนทำงานร่วมกันกับพระองค์
Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าว ประเสริฐ
Well, we are very glad you have joined us again to study God's Word together with us.
เราก็รู้สึกดีใจนะครับที่วันนี้คุณมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเราอีกครั้งหนึ่ง
So don't forget to subscribe and also share this video with people you know.
ยังไงอย่าลืมที่จะกด subscribe แล้วก็แชร์วิดีโอนี้กับทุกคนที่คุณรู้จักนะครับ
The Word of God can always be a blessing to people.
เพราะถ้อยคำของพระเจ้าก็จะเป็นพระพรให้กับชีวิตของผู้คนเสมอ
The Word of God helps us think correctly,
ถ้อยคำของพระเจ้าจะช่วยให้เรานั้นคิดได้อย่างถูกต้อง
understand the will of God.
ทำให้เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับความประสงค์ของ พระเจ้า
The Word of God also transforms our emotions,
แล้วถ้อยคำของพระเจ้ายังสามารถจะปรับเปลี่ยนอารมณ์ให้กับเราได้ใหม่ด้วย
gives us strength,
ทำให้เรามีความเข้มแข็งขึ้น
and helps us to walk in the plan and the will of God.
แล้วก็ช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในแผนการและจุดประสงค์ของพระเจ้า
So it's always good to feed on the Word of God.
จึงเป็นสิ่งที่ดีเสมอที่เราจะกินถ้อยคำของพระเจ้าเข้าไป
So this week, we are talking about what is Christian ministry.
ในสัปดาห์นี้เรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องอะไรคือพันธกิจรับใช้ของคริสเตียน
What does it mean to serve the Lord?
การรับใช้พระเจ้านั้นหมายความว่าอย่างไร
And yesterday we began talking about the different callings of God upon us.
และเมื่อวานนี้เราก็ได้แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการทรงเรียกของพระเจ้าที่หลากหลายที่แตกต่างกันในชีวิต ของเรา
All right, remember the first calling is a call to salvation.
จำได้ไหมการทรงเรียกอันดับแรกเลยก็คือการทรงเรียกเข้ามารับความรอด
The second calling is a calling to grow in Christ.
การทรงเรียกอันที่สองก็คือการทรงเรียกให้เราเติบโตมากขึ้นในพระคริสต์
And the third calling is what we are talking about this week.
และการทรงเรียกอันที่สามก็คือสิ่งที่เรากำลังแบ่งปันกันอยู่ในสัปดาห์ นี้
It is a calling to serve the Lord,
เป็นการทรงเรียกให้เรารับใช้พระเจ้า
to be involved in the ministry of the Lord.
ให้เราเข้ามามีส่วนร่วมกับงานที่พระเจ้ากำลังทำอยู่
And this calling is not just for some special chosen people.
แล้วการทรงเรียกตรงนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับกลุ่มคนพิเศษที่มีการทรงเรียกโดยเฉพาะเท่านั้น
But all believers are called to serve the Lord.
แต่การทรงเรียกตรงนี้มีไว้สำหรับผู้เชื่อทุกคนเลยที่พระเจ้าอยากให้รับใช้พระองค์
Now, we're all called to different ways of serving.
แต่เราก็ถูกเรียกมาให้ รับใช้พระเจ้าด้วยหลากหลายวิธี
According to the gifts and the talents God has given us.
ก็เป็นไปตามของประทานความสามารถที่พระเจ้าใส่ไว้ภายในเรา
But regardless, all of us are called to the ministry.
แต่อย่างไรก็ตามพระเจ้าก็เรียกเราทุกคนให้รับใช้พระองค์
And so we're looking at how ministry is about presenting God to people.
แล้วเราก็ได้ดูกันไปแล้วว่าการทำงานรับใช้ก็คือการเป็นตัวแทนของพระเจ้า
Or advertising God through our lives.
หรือเป็นการโฆษณาพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเรา
With or without us, God is attractive and glorious in Himself.
จะมีเราหรือไม่มีเราก็ตามพระเจ้าเองนั้นก็เป็นที่ดึงดูดเป็นพระเจ้ามีเกียรติมีสง่าราศีในพระองค์เองอยู่แล้ว
But God, in His grace, has called us to be involved in presenting Him to people.
แต่ด้วยพระคุณของพระองค์พระเจ้าก็เรียกเราอยากให้เราเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับตรงนี้โดยการให้เราเป็นตัวแทนของพระองค์
And by the power of the gospel in our lives
แล้วด้วยพลังของข่าวประเสริฐที่ทำงานอยู่ในชีวิตของเรา
and the amazing work of the Holy Spirit in transforming us,
การทำงานอันมหัศจรรย์อย่างยอดเยี่ยมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเรา
God uses our life to attract people to Himself.
พระเจ้าจึงสามารถจะใช้ชีวิตของเราในการดึงดูดผู้คนเนี่ยให้เข้ามารู้จักกับพระองค์
Our lives can show forth the attractiveness of God to people.
ชีวิตของเราสามารถสำแดงออกไปได้ในลักษณะที่ว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ดีมากๆเลย
We can, when we come in contact with people,
เพราะเมื่อเรามีโอกาสได้พบปะหรือรู้จักผู้คน
our life should make them interested in God.
ชีวิตของเราควรจะทำให้เขารู้สึกว่าอยากรู้จักพระเจ้าบ้าง
Now, that is a very important point.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก
Now, I'm not saying our life have to be perfect,
ผมไม่ได้หมายความว่าชีวิตของเราต้องสมบูรณ์แบบเป๊ะ
because that's not going to happen <laughs> in this life.
เพราะว่ามันคงไม่มีใครสามารถจะเป็นแบบนั้นได้ในชีวิตบนโลกนี้
But we can walk in with God in such a way
แต่เราสามารถดำเนินชีวิตกับพระเจ้าในลักษณะ ที่
that the victory we have,
ชัยชนะที่เกิดขึ้นกับเรา
the fruitfulness of our life,
ชีวิตของเราที่เกิดผลอย่างมากมาย
the peace and joy that we have in the midst of all that is happening in the world.
สันติสุขและความชื่นชมยินดีที่เราเห็นเกิดขึ้นกับเราท่ามกลางความวุ่นวายในโลกนี้
All these things can make people interested in the God we know.
สิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถจะทำให้ผู้คนเขาสนใจพระเจ้าที่เรารู้จักที่เรานับถืออยู่
And this is what ministry is.
นี่แหละคือความหมายของการทำงานรับ ใช้
That our lives present God in such a way that they are interested in Him.
คือชีวิตของเราได้สำแดงพระเจ้าออกไปในลักษณะที่ผู้คนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเขาก็สนใจอยากรู้จักพระเจ้าบ้าง
Yesterday we read in the scriptures
เมื่อวานนี้เราก็ได้อ่านจากในพระคัมภีร์ไปด้วย กัน
that all of us have been given the ministry of reconciliation.
ว่าพระเจ้าก็ให้งานตรงนี้กับเราทุกๆคนคือการนำผู้คนเนี่ยกลับมาคืนดีกับพระเจ้า
Now think about this. God has given to us.
ให้เราลองคิดถึงตรงนี้นะว่าพระเจ้าทรงประทานให้เรา
It is a privilege
ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษ
and it is a responsibility.
แล้วก็เป็นความรับผิดชอบในทางเดียวกันด้วย
Right? But we're empowered by God and we're empowered by the Holy Spirit.
แต่อย่าลืมว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่เสริมพลังเราแล้วก็ด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่คอยช่วยเรา
So ministry means presenting God to other people.
ดังนั้นการทำงานรับใช้หมายถึงการที่เราเป็นตัวแทนของพระเจ้าให้กับผู้อื่นได้รู้จัก
See, ministry, the Christian ministry,
พันธกิจรับใช้ของ คริสเตียน
is not just about receiving a work from God,
ไม่ใช่เรื่องของการที่บอกว่าอ๋อพระเจ้าอยากให้เราทำงานชิ้นนั้นชิ้นนี้
but it is also receiving the heart of God.
แต่เป็นเรื่องของการที่เราได้รับการถ่ายทอดหัวใจของพระเจ้าเข้ามาอยู่ในเราด้วย
The heart of God for people who are lost and are in darkness.
เราได้มีหัวใจเดียวกันกับพระเจ้ารู้ว่าพระเจ้ามีหัวใจที่อยากช่วยเหลือคนที่หลงทางที่กำลังตกอยู่ในความมืด
And you see, spiritual growth is so important in our lives because
แล้วการเติบโตมากขึ้นกับชีวิตทางฝ่ายวิญญาณเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยสำหรับเราเพราะว่า
when we grow in God, His heartbeat becomes our heartbeat.
เมื่อเราโตมากขึ้นในพระเจ้าเราจะเห็นว่าสิ่งที่พระเจ้ารู้สึกยังไงเราจะรู้สึกแบบนั้นด้วย
We receive the heart of God for people who are lost.
เราก็จะเข้าใจหัวใจของพระเจ้าว่าพระองค์รู้สึกอย่างไรกับผู้คนที่กำลังหลงทางอยู่
And you come to a point where wherever you go, when you meet people, you feel like, I want them to know God.
แล้วมันก็จะทำให้เกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นในหัวใจของคุณว่าเวลาคุณไปที่ไหนก็ตามคุณรู้สึกว่าคุณอยากให้ทุกคนได้รู้จัก พระเจ้า
See, you carry the heartbeat of God.
นั่นแหละคุณกำลังมีหัวใจเหมือนพระเจ้าอยู่
And that is what ministry is all about.
และนี่ก็คือความหมายของงานรับใช้
But it is not just receiving a work, but receiving the heart of God.
มันไม่ใช่เรื่องของการที่เราได้รับงานที่เราต้องทำเท่านั้นแต่มันเป็นการที่เรามีโอกาสเข้าใจหัวใจของพระเจ้า ด้วย
So God reveals Himself to us,
และพระเจ้าก็เปิดเผยพระองค์เองกับเราก่อน
and then He gives us His work to reveal Him to other people.
แล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ให้งานกับเราที่อยากจะให้เราเป็นตัวแทนของพระองค์แล้วก็ทำให้ผู้คนได้รู้จักพระเจ้า
Secondly, ministry is also participating in the work of God.
อย่างที่สองพันธกิจรับใช้ก็คือการเข้าไปมีส่วนร่วมกับงานที่พระเจ้า กำลังทำ
All right, I want you to think about the word participation.
ผมอยากจะให้คุณได้คิดทบทวนถึงคำว่าเข้าไปมีส่วนร่วม
God's design for us as Christians
พระเจ้าก็ได้ออกแบบเราไว้ที่เราเป็นคริสเตียนตรงนี้เนี่ย
is not to be spectators of what God is doing in the world.
ไม่ใช่ว่าเป็นคนมานั่งดูว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรบ้างในโลกนี้ เท่านั้น
No, God wants us to be participators in the work of God.
แต่พระเจ้าอยากจะให้เราเป็นหนึ่งในคนที่มีส่วนร่วมกับงานที่พระเจ้ากำลังทำ
Unfortunately, many Christians, because they don't understand biblical ministry,
แต่ก็น่าเสียดายคริสเตียนหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้เข้าใจว่าพันธกิจรับใช้ของคริสเตียนตามแนวทางของพระคัมภีร์นั้นเป็นยังไง
they think the ministry is a job of the pastors or the evangelists or the prophets or the apostles.
เขาก็เลยคิดว่าอ๋อการทำงานรับใช้ก็เป็นหน้าที่ของศิษยาภิบาลของครูสอนพระคัมภีร์ของนักประกาศของผู้เผยพระวจนะประมาณนั้น
No, these people have very important roles in the body of Christ.
แน่นอนอยู่แล้วว่าบุคคลเหล่านี้ก็มีบทบาทที่สำคัญในพระกายของพระคริสต์ ด้วย
And they have unique anointings
แล้วแต่ละคนก็จะมีการเจิมที่แตกต่างกัน
to lead the body of Christ.
เพื่อที่จะนำพระกายของพระ คริสต์
But the work of the ministry is to be done by all believers.
แต่อย่าลืมว่าพันธกิจรับใช้ของคริสเตียนนั้น ผู้เชื่อจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมและทำงานตรงนี้ร่วมกัน
And so I want you to start changing your mindset according to the Word of God.
ผมอยากจะให้คุณได้ปรับเปลี่ยนแนวความคิดของคุณใหม่ให้ตรงกันกับแนวทางของพระเจ้า
This is a challenge for all of us.
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าท้าทายสำหรับเราทุก คน
That we stop thinking like a spectator
ที่เราจะเลิกคิดว่าโอ้ฉันก็มีหน้าที่แค่นั่งดู เฉยๆแต่เราจะต้องเริ่มมองเห็นตัวเองว่าอ๋อฉันสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมกับงานตรงนี้ได้
and we start thinking like a participator. That God is working a mighty work in our world.
เพราะพระเจ้ากำลังทำการงานอย่างยิ่งใหญ่ในโลกของเรา
And I can participate in what God is doing.
แล้วฉันเนี่ยสามารถหรือมีโอกาสที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมกับสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำอยู่ ได้
When you have a mindset of participation,
เมื่อคุณมีแนวความคิดว่าคุณสามารถเป็นหนึ่งในทีมงานตรงนั้นได้
so you look for opportunities to serve the Lord.
คุณก็จะมองหาโอกาสที่คุณจะได้รับใช้พระเจ้า
You not be someone who just watch from far.
คุณไม่ได้เป็นคนที่บอกว่าเดี๋ยวฉันนั่งดูฉันส่งแบบเสียงเชียร์แล้วกัน
But you will participate in what God is doing.
แต่คุณจะมองหาโอกาสว่ามีตรงไหนบ้างที่คุณสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมกับสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำอยู่ได้
What God is doing is amazing.
สิ่งที่พระเจ้ากำลังทำอยู่เนี่ยมันมหัศจรรย์มาก
He's taking people out of darkness into light.
พระองค์กำลังช่วยผู้คนที่อยู่ในความมืดออกมาแล้วก็นำเขามาอยู่ในความสว่าง
He's rescuing people from the power of sin into the gift of righteousness.
พระเจ้ากำลังช่วยเหลือผู้คนให้หลุดออกมาจากอำนาจของความบาปแล้วก็นำเขามาอยู่ในพลังของความชอบธรรม
We cannot do what only God can do.
คือเราไม่สามารถจะไปทำในส่วนตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยพระเจ้าเท่านั้นที่จะ ทำได้
But we can be instruments in what He is doing in the lives of people.
แต่เราสามารถจะเป็นเครื่องมือให้กับพระเจ้าในกระบวนการการทำงานตรงนี้ในส่วนที่เราเนี่ยนำผู้คนมารู้จักพระองค์
Can God do these things without us? Sure, He can.
พระเจ้าทำสิ่งต่างๆเหล่านี้โดยไม่มีเราได้ไหมได้อยู่ แล้ว
But you see, He created us to partner with Him.
แต่พระเจ้าก็สร้างเราขึ้นมาแล้วพระเจ้าก็ออกแบบตรงนี้เอาไว้ว่าอยากให้เราเข้ามามีส่วนร่วมกับ พระองค์
I love what Jesus said when He was very young.
ผมชอบในสิ่งที่พระเยซูได้กล่าวเอาไว้ตอนที่พระองค์อายุยังน้อย
When his parents lost him and he was in the temple talking about the word of God to the teachers.
ตอนที่พ่อแม่ของพระองค์เนี่ยเดินทางมาโดยที่ไม่รู้ว่าพระเยซูไม่ได้เดินทางมาด้วยแล้วในขณะนั้นพระเยซูกำลังอยู่ในพระวิหารแล้วก็พูดคุยกับผู้นำในยุคนั้นเนี่ยเกี่ยวกับพระคัมภีร์
Finally when they found him,
แต่ในที่สุดเมื่อพ่อแม่เนี่ยตามหาพระองค์เจอ
this is what Jesus said. And I want you to pay attention to his words.
นี่คือสิ่งที่พระเยซูได้พูดเอาไว้และผมอยากจะให้คุณตั้งใจฟังคำพูดตรงนี้ดีๆ
He said, don't you know I'll be about my Father's business?
พระองค์บอกว่าท่านไม่รู้หรือว่าเราก็จะต้องทำการงานของพระเจ้า ไง
He's not talking about his father, earthly father, Joseph.
แต่ตรงนี้เนี่ยพระเยซูไม่ได้พูดถึงพระบิดาหรือพระเจ้าที่เป็นโยเซฟที่เป็นพ่อของพระองค์บนโลกนี้
He's talking about the Heavenly Father.
แต่การที่พระองค์บอกว่าท่านไม่รู้หรือว่าเรากำลังทำงานของพระบิดาพระบิดาตรงนี้หมายถึงพระบิดาบนฟ้าสวรรค์
So Jesus began to grow,
พระเยซูเองก็เริ่มที่จะเติบโต ขึ้น
and he began to understand that he's here for a purpose.
แล้วก็เริ่มที่จะเข้าใจว่าการที่พระองค์มาเกิดอยู่บนโลกนี้เนี่ยมีจุดประสงค์ของ พระเจ้า
And the purpose is to participate in what God wants to do in the earth.
และจุดประสงค์นั้นก็คือการที่พระองค์จะเข้ามามีส่วนร่วมกับงานที่พระเจ้ากำลังทำอยู่ในโลกนี้
We are all called to the Heavenly Father's business.
เราเองก็ถูกเรียกมาให้มามีส่วนร่วมในงานของพระบิดาบนฟ้าสวรรค์ ด้วยเหมือนกัน
I believe that every Christian must move from spectator mindset to participator mindset.
ผมเชื่อว่าคริสเตียนทุกคนเนี่ยควรจะย้ายออกมาจากการเป็นคนดูแล้วเป็นคนมาร่วมแสดงหรือมามีส่วนร่วมในงานตรงนี้เลย
You remember when Jesus multiplied the fish and the bread?
คุณจำได้ไหมตอนที่พระเยซูได้ทำให้ปลากับขนมปังนั้นทวีคูณขึ้น
Jesus could have done everything by himself.
คือพระเยซูสามารถจะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวพระองค์เอง นะ
But he got people involved in this miracle.
แต่พระองค์ก็อยากจะให้ผู้คนหรือเหล่าสาวกของพระองค์มามีส่วนร่วมกับการอัศจรรย์ที่พระองค์จะทำ ด้วย
He told his disciples to tell the people to sit in groups.
พระองค์ก็บอกกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่าอ๋อไปบอกกับผู้คนว่าให้นั่งกันเป็นกลุ่มๆนะ
He broke the fish, he broke the bread, and gave to his disciples to distribute to the people.
แล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ได้หักขนมปังแล้วก็ปลาบอกให้เหล่าสาวกเนี่ยนำไปแจกจ่ายให้กับผู้คน
Of course, Jesus did the miracle,
พระเยซูเป็นผู้ทำการอัศจรร ย์
but the disciples got to be involved in this process of miracle.
แต่ว่าเหล่าสาวกนั้นเนี่ยมีโอกาสได้เข้ามามีส่วนร่วมกับการอัศจรรย์ของพระ เยซู
So God has called us to be participators.
พระเจ้าก็เรียกเราเข้ามาให้เป็นผู้ที่มามีส่วนร่วม
Let me finish with 1 Corinthians 3:9.
ผมก็อยากจะจบด้วยข้อพระคัมภีร์ใน1โครินธ์บทที่3ข้อ 9
It says, for we are God's fellow workers, you are God's field, you are God's building.
เพราะว่าเราทั้งหลายเป็นผู้ร่วมทำการด้วยกันกับพระเจ้าท่านทั้งหลายเป็นไร่นาของพระเจ้าและเป็นตึกของพระเจ้า
So God is doing two things in our lives here.
พระเจ้ากำลังทำสองอย่างอยู่ในชีวิตของเราจากข้อนี้
God is building our lives,
พระเจ้ากำลังเสริมสร้างชีวิตของเรา
and God is calling us to his work.
และพระเจ้าก็กำลังเรียกเราให้เข้ามาทำงานร่วมกันกับพระองค์
Think about this.
ลองคิดดูนะครับ
We are God's building, we are God's field,
เราเป็นไร่นาของพระเจ้าและเป็นตึกของ พระองค์
but we are also God's fellow workers.
แล้วเราก็ยังเป็นผู้ร่วมทำการหรือทำงานด้วยกันกับพระเจ้า
God has been working.
พระเจ้าเนี่ยทำงานมาตลอด
God is always working,
และพระเจ้าก็จะทำงานแบบนี้ต่อไป
right? In reconciling the world to himself.
ในการนำผู้คนในโลกนี้กลับมาคืนดีกับพระองค์
And he's calling us
และพระองค์ก็เรียก เรา
to be fellow workers with him.
ให้มาเป็นเพื่อนทำงานร่วมกันกับพระองค์
This is what ministry is.
อันนี้ก็คือความหมายของพันธกิจรับใช้
Ministry is participation in the work of
พันธกิจรับใช้ก็คือการที่เราเข้ามามีส่วนร่วมกับงานของ พระเจ้า
So I hope that today you will take the steps
ผมก็หวังว่าวันนี้เนี่ยคุณจะตัดสินใจก้าวออกมา
to participate in small ways in what God is doing.
ที่จะมามีส่วนร่วมทำในสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำอยู่จากจุดเล็กๆก่อน
We will see you again tomorrow. We'll continue this teaching tomorrow.
เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เนี่ยเรากลับมาแบ่งปันในเรื่องนี้กันต่อนะครับ อย่าลืมที่จะกลับมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเราในวันพรุ่งนี้
We pray that you'll have a blessed day today.
แล้ววันนี้ขอให้คุณเองได้เห็นพระพรของพระเจ้าเกิดขึ้น